สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกท่านจ้า มื้อนี้มากินผัดซีอิ๊วนำกันค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเนาะค่ะเพื่อนๆ มักแนวใดก็ใส่ลงไปค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ แม่หนิงมักกินเห็ดหูหนูค่ะ เพื่อนๆมักคือกันบ่จ้า อร่อยอร่อยค่ะ กินอยู่เถียงนาน้อยของเฮาค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อยู่บ้าน ออกมาบ้านค่ะ ทางบ้านเพื่อนๆได้หยังกินเนาะค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาค่ะเพื่อนๆ กินไปนำเบิ่งต้นข้าวไปนำค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ บ่มีแดด อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะเพื่อนๆ เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอตัวกินต่อก่อนค่ะ บ๊ายบาย